สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ
นาทีอยู่ครับ
ล่าท้าสัตว์นะครับวันนี้เรามาอยู่ในช่วงล่าท้าตั๊กแตนนะครับเพราะวันนี้เรามีตั๊กแตน
รอแป๊บนึง
สีเขียวนะครับเห็นไหมครับ
พอแล้วครับ
ซึ่งภารกิจของเราก็คือต้องจับมันออกไปให้ได้ข้างนอกห้องเนี่ย
โอ้โห
นี่คือห้องเห็นไหมใหญ่ใหญ่ใหญ่
เหมือนว่ามัน
มันปีนขึ้นมาบนกระเป๋านักเรียนผมเนี่ยครับ มันพยายามจะเกี่ยวนะครับแม่งน่ากลัวมาก กระโดดมาทีนี้มันอยู่ไม่ได้อะ มันอยู่ไม่ได้
อันนี้นะครับใจผู้มาล่าท้าตั๊กแตนนะครับ
ใช่ครับวันนี้ตากล้องมาล่าท้ามันครับ
เฮ้ยผมไม่ได้มาล่าคุณนั่นแหละ
ก็ผมไงตากล้อง
เอาผมเป็นตากล้อง
ก็ผมเป็นตากล้องของรายการล่าท้าสัตว์ไงครับ ผมจะหาหนังสือพิมพ์เมื่อกี้ก่อน
พอดีว่า
นี่ครับหนังสือพิมพ์
วันนี้นะครับ รายการของเราได้มาร่วมมือกันนะครับ
ครับนี่เป็นตอนพิเศษนะครับฉลองที่เปิดกล้องครั้งแรก
ขึ้นมาโอ้โอ้เออกล้ามาก
ขึ้นมาแล้วมา ว้าย แม่งลงไปแล้ว ลงไปแล้วเย้
ปิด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 